อสนุหมอลำเสียงวิหคแบบกระโดดกรี๊ดเลยเมื่อทางบอสนกพงศกรแชร์โพสต์ของทางพี่ใหม่พัชรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
พี่ใหม่พัชรีนี่ก็สนิทสนมกับทางบอสด้วยแหละ แล้วเป็น่
ใช
พี่ใหม่บางคนสิบ่ฮู้เป็นไผใหม่พัชรีก็คือเป็นเอารูปให้เบิ่งจักหน่อยเนาะเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้ที่ดังมากๆในช่วงนี้นะคะมีใหม่นะคะพี่น้อง
อืม อ่า เชื่อว่าต้องรู้
หลายๆคนก็สิรู้จักอยู่เคยร่วมงานอะไรกันกับบอสนก
ค่ะ ใช
แต่ว่าล่าสุดเนาะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางพี่ใหม่พัชรีอ่ะได้มีการโพสต์
่ อืม
status หนึ่งค่ะ เหตุให้คนแบบแชร์ไปหลายคือกันทางของพี่ใหม่แล้วก็
แมน โอ้พี่น้องคะตอนนี้แชร์เกือบแปดกว่า8,000
โอ้แชร์หลายแชร์เกือบ 8,000 คนกดไลค์แบบเกือบ40,000
แมน ค่ะ
หนึ่งในหันนั่นก็คือบอสนกเลยค่ะพี่น้องที่เขาไปแชร์เพราะว่าคำคมสตออ่ะขออภัยค่ะโพสต์นี้
แมน อืม
มันบาดใจซะเหลือเกินมันตรงกับชีวิตบอสนกบอสนุไหมทำไมออกมากระโดดกรี๊ดเลย
เออทำไมออกมาแบบเออเนี่ยโคตรชอบแบบมันปังแบบมันเหมือนกับว่าทางพี่ใหม่ออกมาพูดแบบยังไงล่ะมันแทงใจอ่ะ
แท่งใจแท่นใจหลายๆคนในประเทศไทยบ่นั่นบ่แชร์ออกไปหลายปานนั้นค่ะ
เออ แมน
อ่านกันนะคำพ้อยแล้วโพสต์ว่าอีหยัง
ค่ะเพื่อนบอกว่าเมื่อเห็นชีวิตใครเขาดีขึ้นอย่าไปพูดถึงอดีตของเขาว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ที่เขาดีทำดีคิดดีเพราะว่าเขาน่ะปรับปรุงตัวเออหัดย้อนดูตัวเองก่อนว่าทำไมชีวิตถึงอยู่ที่เดิมก็เพราะปากมึงเป็นแบบนี้ชีวิตถึงไม่พัฒนา
โอ้โห
นั่นเองโอ้ย
ตรงแต่จริง
อืม
ด้วยความที่ว่าทุกคนย่อมมีอดีตแหละ
ใช่
บ่ว่าสิเป็นว่าตรงๆบอสนะเสียเคยมีอดีตดราม่ารุนแรงมา
อืม
ถึงขั้นแบบตะกี้เนาะ
อืม
คืออดีตแต่ทุกวันนี้ก็ยังเอาอดีตกลับมาเหยียบอยู่ที่เดิม
เออแล้วดูตัวเองทำแบบตัวเองดีขึ้นละบอกคืออยู่หม่องเก่าอยู
แม่นคนที่ว่าให้เขาน่ะเห็นบ่บอสนกบอสหนูซุมื้อนี้
่ อืม ค่ะ
โอ้ยจักว่าเฮ็ดอีหยังแหน่สร้างนั่นสร้างนี่ถวายนั่นถวายนี่
อืม
เทิงวงเทิงรถแห่เทิงหมอลำซิ่ง
แมน ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากเลยเนาะ
โอ้ แม่นค่ะ
แล้วก็เรื่องอดีตนี่ก็แบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผ่านมาแล้วอะ
ทุกคนมี
เออ อยากให้ลืมอยากให้ว่าอยู่กับปัจจุบันดีกว่านั่นเองถือว่าโอ้โหคิดว่าบอสคงจะชอบ
ใช่
ชอบมากกว่านั้นคือบอสนุพี่น้อง
แมนบอสนกแล้วก็แชร์มาใน
เออ
Facebook แล้วหน่อยแล้วว่าโคตรชอบแคปชั่นแล้วเนาะใต้คอมเมนต์ของทางโพสต์ของบอสนกอ่ะ
เออ
มีบอสนุมาคอมเมนต์ด้วย
อืมเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวนั่นเองค่ะเพิ่นออกมาว่าเออเพิ่นก็หัวแหละเพิ่นว่าเออเลิศเพิ่นว่าโดดกรีดได้บ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ
แบบ ค่ะ แล้วก็อีโมจิแบบโอ้ขยี้ตาแบบหัวก้อนจังเว้า
อ อืม
เลิศกระโดดกรี๊ดได้ไหม
แล้วแฟนคลับก็ชอบมากเลยนะโดนใจมากค่ะสำหรับโพสต์นี้ใช่จริงๆต้องหัดชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นหยุดเว้าพื้นเออเอาเวลาทำไปหาทำมาหากินดีกว่าแล้วก็
ค่ะ แมนค่ะ
ทำอย่างอื่นบ้างนั่นเองโอ้โห ถือว่าเป็นแบบว่าอดีตแก้ไขไม่ได้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะคนบางคนคิดไม่ได้คิดไม่เป็นโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง แฟนคลับก็คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะโอ้โห
ถือว่าแบบ100%ยกนิ้วให้เพราะว่าคนมาคอมเมนต์หลายในโพสต์นี้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่โดนใจทั้งสองบอสมากๆอะโดนใจหลายคนคือเฮาว่านั่นแหละแล้ว
อืม แม่น ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นหลายๆเรื่องของบอสช่วงนี้เนาะคือว่า
อืม
ล่าสุดก็เห็นว่าทำการบวงสรวงทำการแบบบูชาแบบ สายพญานาคเพิ่นนั่นแหละ
แม่นปู่กับย่า
ปู่กับย่าเพราะว่าเห็นเฮ็ดแบบน้ำตกให้จักว่าจักแสน
ค่ะ
คือนี่คือการทำดีอีกอย่างหนึ่งคือความศรัทธาทำให้เป็นอีกอย่างหนึ่งทำให้บอสเจริญ
แม่น
ค่ะ
ความเชื่อความแบบว่า
ความเชื่อเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ
หลายๆอย่างอะแหละ
เป็นแรงใจเป็นแบบ
อืมเออ
ซอยด้านจิตใจ
พอเราแบบเอาเพิ่นมาตั้งไว้หม้องนี้เราก็รู้สึกสบายใจรู้สึกแบบว่าเออรู้สึกปลอดภัยรู้สึกแบบว่าไม่ต้องมาคิดพะวงหน้าพะวงหลังนี่ค่ะพี่น้องคะมันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนั่นแหละเออ
แม่นค่ะ ใช่ก็เห็นล่าสุดนี่ก็รำถวายนะคะเห็นเพิ่นโพสต์ว่าเท้าพังคีค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ต้องบอกว่าขนลุกมากๆยิ่งตอนกลางคืนมนต์สะกดออกมาเลยสำหรับบ่อน้ำพุบ่อน้ำตก
เออมีไอเขาเอิ้น
ไอ
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นควันค่ะ
แฟนคลับแต่ละคนเนี่ยมาสาธุนำบักหลายพี่น้องคะเนี่ย
ในเมื่อวานน่าจะเมื่อวานคือเป็นงานไม่ใหญ่มากแต่
เยอะ
รู้สึกถึงความขลังอันนี้คือบอส
อืม คือจั่งเพิ่นว่าล่ะเนาะประสบความสำเร็จคือจั่งการถูกหวยการแก้บนการทุกอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลอืมเนี่ยค่ะ
ความเชื่อ คือเนี่ยการทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วชีวิตบอสก็ดีไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวบางคนแบบเอ้ยงมงาย
อืม
ศรัทธาเอามาบูชาไว้แต่ว่านอน นอนแล้วบูชาอันนี้ก็บ่เจริญเด้เพิ่นเฮ็ดไปนำเพิ่นบูชาไปนำ
อืม ค่ะ
ก็คือแบบบอสก็ทำอยู่ทุกวัน